กินเจเนี่ยทั้งหมด 9 วัน แต่บางท่านเนี่ยอาจจะล้างท้องแต่วันที่ 14 ถ้าไม่ใช่เจเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าชอ เอาน้ำแข็งเปล่า หยอกหยอกหยอก KFC ครับ
FC เหรอ
อุ้ยติดตามไหมเนี่ยติดตาม ติดตามครับผม ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ทอิ๊ดeatart นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่วงเวียน 22 นะครับและในช่วงเวลาที่ผมถ่ายอยู่ตอนเนี้ยเป็นเทศกาลกินเจนะครับแล้วผมเนี่ยจะพาทุกท่านนะพี่ๆน้องๆที่ดูกันอยู่เนี่ยพาไปหาของกินนะครับของกินนะฮะที่เป็นเจหมดเลยนะเดี๋ยวไปเลยดีกว่าก็เดี๋ยวร้านไหนถูกใจก็ให้แจ๊บเหมือนเดิม
โอเค
ไป เราก็อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นถนนมาพชัยนะฮะใกล้ๆมูลนิธิปอยตึงแล้วก็ใกล้สน.มาพชัยด้วยนี่ผมมีร้านหนึ่งร้านประจำนะที่ขายทุกปีร้านนี้ผมชอบกินมาก ตอนนี้ผมสั่งเป็นหมี่เหลืองนะครับเป็นหมี่เหลืองหรือว่าเรียกอย่างที่ตามที่ผมเข้าใจโซบะใช่ผัดหมี่โซบะ
ไม่รู้มั่วไปหมด
มันก็กินเหมือนฮาจิบงฮาจิบังนะแต่ว่าชอบเขาเรียกหมี่ซั่วหรือก็หมี่เหลืองเขาเรียกว่าหมี่เหลืองหมี่กระเฉดก็อีกอย่างหนึ่งหมี่ซั่วก็น่าจะอีกอย่างหนึ่งเทศกาลกินเจเนี่ยในปีนี้นะครับตรงกับวันที่
อะไรวะ
15 ถึง 23 ตุลานะครับถ้าตามปฏิทินจีนแล้วเนี่ยก็จะเป็นตรงกับ1ค่ำ9ค่ำเดือน 9 แต่ถ้าเป็นตามปฏิทินของไทยเนี่ยหรือสากลแล้วเนี่ยก็จะตรงกับเดือนตุลานะครับเดือน 11 นั่นเองนะฮะเดือนตุลาก็เดือนตุลาเดือน 10แล้วเดือน 11เนี่ยคือตาม ปฏิทินโลกหรือตามปฏิทินสากลถ้าผมผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ก่อนกินเจเนี่ยทั้งหมดอะรวมๆแล้วอะทั้งหมดเขาจะกินกันทั้งหมด 9 วัน แต่บางท่านเนี่ยอาจจะล้างท้องแต่วันที่ 14 ก็จะรวมเป็น 10 วัน ทำไมต้องล้างท้องก่อนคุณรู้ไหมครับคุณเจ
ทำไมอ่ะ
ก็เพื่อล้างท้องก่อนเนี่ยให้สภาพร่างกายเนี่ยปรับเพื่อที่จะกินกินเจได้ดียิ่งขึ้นนะ ลูกค้ามีโทรมาสั่งเยอะนะครับเราก็เดินไปหาของทานเล่นก่อนถ้าเป็นพวกของดงของทอดนะข้าวโพดทอดปอเปี๊ยะ
เออเฮ้ยระวังรถ
เอาข้าวโพด20ครับหากินแล้วอุ้ยดูเห็ดถ้ามองมันปีกไก่เหรอถ้ามองดีๆกูมองเป็นก้ามปูอะ
ปีกไก่ป่ะวะ
เห็ดทอดแล้วก็ไชเท้าด้วยนะครับพี่ ครับ นี่ครับ ครับ ได้ของทอดแล้วชิมตรงนี้เลยเหรอ
ชิมนะ ชิมให้เขาเห็นเลย
เอ้ยว่าพูดดังไม่ได้อยู่ตรงโน้นดีกว่า
ข้างหลังเจป่ะ
ไม่น่าเจมั้งข้างหลังหน้าชอ อันนั้นน่าจะเนื้อสัตว์ล้วนๆ ได้แล้วนี่ครับหมี่เหลือง หรือผัดหมี่โซบะนะครับที่ผมเข้าใจเองนะ
ทำโตๆระวังนะโหดูเป่าก่อน
โอ้ยน่าจะพองนะเนี่ย จะบอกว่าอันเนี้ยแทบไม่ต้องปรุงเลยอันเนี้ยใส่บีบแค่มะนาวอย่างเดียวอยู่เลยแต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดชอบหวานเขามีเครื่องปรุงให้นะ
อ่า อืม
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอปรุงนิดนึงเพราะว่าอาจจะติดเผ็ดหน่อยๆนิดหน่อย
มีขี้เมา เออดู เห็ดนี่เห็ดโอ้โห เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
อ๋อชิมก่อนชิมก่อน
อืม
นะ
เอออร่อยไม่ต้องปรุงนะ จัดเห็ดหนักๆอ่ะนะ
เอามา ว้าว
ไม่น่าคนเยอะนะ
ใช่ โอ้โหคนเยอะ
เอาจริงแล้วอาหารเจอ่ะมันไม่ได้จืดอย่างเดียวนะมันก็มีแบบความ นุ่มกลมกล่อมอะไรของมันอ่ะรสชาติมันเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วอาหารเจอ่ะ
เอาคุณให้กี่แจ๊บครับเอาหยิบไมค์ขึ้นมาหน่อยครับอยากได้สำหรับ
สำหรับผัดหมี่ขี้เมาร้านนี้นะครับ
สำหรับร้านนี้นะ เอาไปเลย กี่แจ๊บไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าให้เยอะแน่นอน นี่ก็ได้เป็นพวกผักทอดมันทอดเผือกทอดหัวไชเท้า
อ่า
จิ้มไปเลยน้ำจิ้มผสมถั่ว
อืม
บอกเลยมีกินเทศกาลกินเจบ่อยๆนี่น้ำหนักจากปกติก็ขึ้นอยู่แล้วนะ นี่น่าจะหนักกว่าเดิม ข้าวโพดอร่อย ลองหากินนะกินง่ายดี แต่ไปทางข้าวโพดแล้ว ข้าวโพดกินง่ายเอาไป
อื้อหือ
กินสองแจ๊บนี่เก็บไว้เอาไปทอด สองแจ๊บเนี่ย ถ้ากินตอนร้อน หรือทอดใหม่ๆเนี่ยน่าจะทีเด็ด
เกี๊ยวหน่อยเกี๊ยว
จะให้กูแดกอย่างเดียวไม่ให้กูเคี้ยวเลย มองเผินๆคิดว่าหมูอยู่ข้างใน โอ้น้ำจิ้มทะลักทะลัก
มันคืออะไรวะข้างใน
น่าเป็นพวกมีแครอท
พวกผักอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่สัมผัสไม่ค่อยได้ให้น้อย
เฮ้ย
ไปดูนิ้วน่ะ อร่อย เจอแล้วตอนนี้หาที่จอดรถได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวลงเดินดูซะหน่อยเมื่อกี้เป็นบรรยากาศนะวงเวียนโอเดียนนะฮะ โอ้
มีไหมของหวานไหม
ของหวานสักแก้วเดินกินครับผม เอาน้ำแข็งเปล่าครับหยอกหยอกหยอก <laughs> โหได้10 อย่างเลยอ่ะ ได้ครับนั้นแม่จัดมาให้ผมเลยครับ แก้วก็อร่อยครับ เอาไหม อ๋อแก้วตั้งหาก เท่าไหร่ครับ อุ้ย50 บาทอุ้ย50 บาทได้เยอะเนี่ย
เออไม่ต้องกินข้าวเลย
โอ้โหไม่ต้องไม่แวะร้านไหนแล้วแหละ ครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ย เกือบโล
เดี๋ยวรอ
โอ้ยเกือบโลเนี่ยเอาจริงเกือบโลเนี่ยคนอื่นมาไม่ได้อย่างนี้นี่จบเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ทิ่มลงไปนี่ไม่โดนน้ำกงน้ำแข็งเลยนะอุ้ยแม่เขาให้เยอะมากเลยเจโอ้ย
เจ๋ว
น้ำลำไย
ต้องกินให้หมดนะไม่งั้นเสียน้ำใจแม่เขาเออ
เสียใจเออ
เป็นไง
หวาน
หวาน
โอ้โห ลูกบงลูกบัว โอ้มาทั้งบ่อเลยเนี่ยหมดบ่อเลยเนี่ย การบงการบัวเฉากงเฉากล้วยเม็ดบัวอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แปลกไว้เหรอ
แบกกล้วยอันนี้สำหรับอันนี้ผมเอาไปเลย ผมได้แก้วเนี่ยผมไม่กินอะไรแล้วนะอุ้ยเฮ้ย FC ว่ะ
เออเสีย
เฮ้ยเจอ FC ว่ะเฮ้ย เดี๋ยวดี เฮ้ยอ๋อเจอ FC ครับ
แสนเสีย
อุ้ยติดตามไหมเนี่ยติดตาม
ติดตามครับผม ช่องคุณดังมาก
ชื่อช่องอะไรครับชื่อช่องอะไรครับ เอาแล้วเอาแล้วสตาร์ทแล้ว มีขนมจีนน้ำยาเจด้วย
ถ้วยเดียวครับถ้วยเดียว ผมมีหลายสี มันแตกต่างกันยังไงครับสี
มันเป็นรสชาติมันก็เหมือนกันแหละค่ะแต่แค่ใส่ ใบเตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม ร้อนป่าวะเดี๋ยวชิมก่อนนะร้อนป่ะ โอ้โห
ไม่
รสชาติเหมือนแบบไอ้นี่เลยเว้ย
เหมือนขนมจีนเลยปะ
ก็ขนมจีนนะ มา โอ้ โหเป็นไง เหมือนเลยนะ
เหมือนข้าวผัด
ขนมจีน มันเหมือนขนมจีนก็จริงนะแต่ว่ามันมีความเป็นอาหารเจอะรสชาติมันจะแบบต่างนิดนึงอะ แต่ก็กินได้
แต่ ก็ยังคงรสชาติว่าคือขนมจีนเหมือนเดิมถึงจะเป็นจงเป็นเจแต่ว่ารสชาติเขาก็ยังคงเดิมให้รสชาติออกมาจัดจ้านได้เหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็อารมณ์อร่อยแล้วก็ พอแล้วได้ปะ
พอแล้ว <laughs>
หลายร้าน
ต้องบอกว่าพี่พอแล้วไม่ได้ว่าไม่อร่อยนะคือหลายร้านแล้ว
ข้าวแกงเหรอ
นั่นก็น่าจะเป็นพวกข้าวแกงเจ
มีข้าวแกงด้วยนะครับ
นี่กระเพาะปลาอุ้ยกระเพาะปลาก็เจ
ปลา
ใครที่มาแล้วกลัวว่าจะไม่มีร้านเอ้ยไม่มีที่ให้นั่งกินนะครับมีนะครับข้างหลังเขามีโต๊ะให้นะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยลูกชิ้นนี่ว่าเดี๋ยวก่อนได้
แคปเดี๋ยวก่อน คืออะไรวะแคบหมู
แคบหมูร้านนาเฮ้ยมันเจได้ไงอ่ะ ลองไหม
นี่ทางเข้าอยู่นี่ไป
ลองไหมอุ้ยนี่ลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นด้วย
มาเลย
ลูกชิ้นเอาอย่างละสองอะครับพี่
อย่างละสองจิ้มไหมคะ
จิ้มเลยนะครับอันนี้ทำมาจากอะไรครับพี่
ทำจากบุกค่ะ มีสาหร่ายกับเห็ดหอมนะคะ
สาหร่ายกับเห็ดหอม
อ๋อสาหร่ายกับเห็ดหอม
อันนี้สาหร่ายนี่เห็ดหอม
โอ้ย มองเผินๆนี่เราคิดว่าไม่เจนะ เท่าไหร่ครับพี่
40จ้า ใช้บุกทำทานไม่อ้วนนะคะ
อ๋อไม่อ้วนด้วยแต่ผมน่าจะไม่ทันแล้วแหละ <laughs> นี่แคบหมู
ไม่อ้วนนะ แคบหมู
แคบหมู
แคบหมูเหรอครับ แล้ว อ๋อฟองเต้าหู้
อ๋อฟองเต้าหู้
ลองชิมก่อน มีน้ำจิ้มด้วยนะ
รสชาติก็คือแคบหมูอะ
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ได้ทำมาจากหมู ทำมาจากฟองเต้าหู้
ทำได้ไงวะ
นั่นสิต้องถามเขาสิ เอา
เอาอะไรบ้าง
อันนี้ให้ถุงหนึ่งครับพี่แล้วก็น้ำพริกหนุ่มใช่ไหมฮะ
น้ำพริกหนุ่มค่ะ
โอ้ โหเจ๊อะ ไม่นะพี่เอาให้ผมชุดหนึ่งเลยก็ได้ครับ เอาน้อยก็พอครับ
ชิมคู่กันนะที่นี่ชิมอันนี้
อ๋อได้นะเดี๋ยวขอที เอาพริกเป็นตอนๆเลยแล้วกัน
โอ้โห
เผ็ดมากค่ะอร่อย
ไม่เผ็ด
เผ็ด
ใช่เลยอะ
ให้เลยพริก
พริก
อร่อย โอ้ยอร่อยเอาไปเลย มันให้จับเพื่อนไปนะ ครับ โอ้ย เอากระเพาะปลาถ้วยหนึ่งครับ
เป็นถ้วยนะคะ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
อันนี้70ค่ะ
ใช่ครับ
เหรียญมีไหมครับ
ไม่มี
ตัวเหรียญตก
อุ้ยไป สำหรับใครที่จะมางานกินเจงานนี้นะครับก็ 14 ถึง 23 ตุลานะครับรีบมาหน่อยนะถึงวันที่ 23 นี้นะคลิปนี้เดี๋ยวน่าจะได้ลงเร็วๆนี้แหละเพราะแต่ละอย่างเนี่ยดู
โอ้ ไหนชิมสิ
แต่ละอย่างที่คิดว่าหน้าตาเหมือนจะเป็นแบบว่ามีเนื้อสัตว์ในการปรุงนะครับแต่ว่าไม่มีเลย นี่นะครับกระเพาะปลานะครับชิ้นนี้นะครับ10 บาทผมไม่ขายครับผมขาย25 บาทเท่านั้น
ไม่ใช่เคิร์ฟ
เคิ มดีอ่ะไม่ต้องปรุงอ่ะ ส่วนมากนะครับร้านอาหารที่นี่ทุกอย่างอ่ะเขามีเครื่องปรุงให้นะครับแต่ว่าแทบจะทุกร้านเลยที่บอกว่าเราไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลยรสชาติเขามาจัดเต็มให้เลยเรื่องราคาเนี่ยอาจจะมีที่แพงนิดหน่อยเพราะว่าวัตถุดิบในการทำอาหารเจเนี่ยไม่ใช่ว่าถูกๆนะครับพี่น้องผักเผือกอะไรอย่างนี้มันก็ขึ้นตามเศรษฐกิจแล้วนะฮะ สักครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็ลองนะฮะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมจะแนะนำงานนะครับจะมีตั้งแต่ประตูโอเดียนนะครับวงเวียนโอเดียนจนไปถึงสุดเลยฮะ สุดเส้นเยาวราชเลยโรงแรมแกรนด์ไชน่าประมาณตรงนั้นนะฮะใครที่จะมาก็รีบมาหน่อยนะครับกินเจเนี่ยมาได้เลยนะครับงานน่าจะเริ่มประมาณช่วง 3-4 โมง ตกดึกหน่อยน่าจะประมาณ 3-4 ทุ่มหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจลองมาได้นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากตัวไปก่อนถ้าอยากให้ผมไปรีวิวร้านไหนไปกินร้านไหนไปกินที่ไหนอะไรดังๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะสี่แยกซอย 7นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ